สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสำบายดีกันสุผู้สุคนพี่น้องทักทาย FC อันเป็นที่รักและคิดถึงของยายบลสุผู้สุคนเด้อนะคะมื้อนี้พ้อกันพ้อกันในวันศุกร์นะคะวันศุกร์วันสุดสัปดาห์ของของสัปดาห์นี้หรือว่าอาทิตย์นี้เนาะพี่น้องยายบลกับมากับพ่อใหญ่คือเก่าล่ะเลยเบิ่งเราเฮ็ดงานดูพี่น้องเฮ็ดงานตากฝนได้ฝนลิ้นพี่น้องฝนลิ้นสองมือสามมือมาแล้วล่ะอากาศแปรปรวนอากาศเปลี่ยนนะคะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก็แดดร้อนเดี๋ยวก็มีฝน แต่ก็มันก็เป็นเข้าเข้าสู่ช่วงฤดูฝนเขาแล้วเนาะมีร้อนมีฝนนี่แหละพี่น้อง จริงๆแล้วอ่ะถ้าสวีเดนเนี่ยถ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลถ้าฝนดีก็สิตกชุกกว่านี้อยู่พี่น้องก็ใกล้เห็ดสิออกแล้วแต่ว่าปีนี้ยายบลคิดว่าคือสิบ่ได้เก็บเห็ดนำดอกพี่น้องคือสิบ่ได้เก็บเห็ดนำแล้วเบิ่งพี่น้องพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่แล้วอันแล้วเก็บหมากอันนี้ขึ้นมาให้นี่อยู่ต้นนั้นข้างทางอยู่ต้นข้างทางอยู่บนเฮ็ดงานพี่น้องหน้านี่ก็สิมีผลไม้ต่างๆเนาะก็จะเป็นอันพวกนี่แหละพวกเชอร์รี่พวกอ่าสตรอเบอรี่แล้วก็ที่หลักๆเลยที่เห็นหลายๆอยู่ทั่วๆไปมีแทบทุกสนามหญ้าหน้าบ้านของคนประเทศนี้นะคะก็จะเป็นต้นแอปเปิลพี่น้องแอปเปิลแอปเปิลนี่กำลังสิเป็นหน่วยประมาณว่าทอโปรตีนโปรมือเนี่ยล่ะเดี๋ยวนี้อืมกำลังทอโปรตีนโปรมือเนี่ยกำลังสมๆฝาดๆอยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่ก็กำลังสมๆฝาดๆพี่น้องก็ยังกินบ่ได้ดอกแต่ว่าเชอรี่เริ่มจะสุกแล้วนะคะตามที่เห็นตามข้างถนนหนทางตามหน้าบงหน้าบ้านนะคะก็ก็เริ่มสุกกันเนาะแต่ว่าแอปเปิลนี่ต้องรอนะคะต้องรออีกจักหน่อยก่อนอันนี้เขามีอันนี้เขามีสองพันเออพี่น้องเชอรี่นี่มันมีสองพันเลยเนาะพันหนึ่งสุกแล้วมันจะดำๆหวานๆนี่ดอกที่เยบนมาขาวๆพี่น้องขาวอักลากนั่นเขาเจ้าปลูกไว้ประดับหน้าบ้านมันหอมมันหอมพี่น้องมันหอมมักอยู่เยบนกับมักอยู่เวลามันออกดอกนี่ขาวอกโลพ่อใหญ่นี่เราเฮ็ดสวนเป็นหมู่บ้านนี่พี่น้องเป็นหมู่บ้านแต่ว่ามันเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านติดเขาตีนเขาเลยเป็นหมู่บ้านตีนเขาไหมพี่น้องภูเขาได้อยู่ข้างหลังพ่อใหญ่แล้วก็ลงไปเก็บขยะแล้วก็ทักทายกับเออแล้วลงไปเก็บถังขยะแล้วก็ทักทายกับผู้กับคนพ่อใหญ่นี่เราอัธยาศัยดีพ่อใหญ่ลูกนี่นี่เราเว้านำคนดีบางบางบางบ้านบางหลังเนาะเขาเจ้าจำได้เขาเจ้าเห็นไปเก็บไปเก็บถังขยะเนี่ยมาบ่อยๆเนี่ยเขาเจ้าเอาน้ำเอาน้ำขวดเอาเบียร์เอาหยังให้เราดิเต็มตู้อยู่พี่น้องเบียร์น่ะยายบลก็บ่กินแล้วก็บ่ใครกินเนาะโดนๆแล้วก็สิกินป๋องนึงแก้วนึงจังซี่เขาให้ ไทบ้านนี่ล่ะไทบ้านที่มาเก็บขยะนี่ล่ะเขาจะเอาให้ บัดนี้ยายบลไปนำเลาห่างเทื่อกะ อ่าพ่อคนหูจักพ่อ FC เพิ่นก็เอาอัน เป๊ปซี่เอาน้ำขวดเอาหยังมาให้พี่น้องก็ดีอยู่ เอออัธยาศัยไมตรีมนุษยสัมพันธ์ทำไมตรีดีบ้านก็เจ้าก็ได้เนาะ มื้อนี้ยายบลมาเว้ามาจาบ่มีหยังดอกพี่น้องมาถามข่าวถามข่าวถามข่าวกันคุยกัน ในวันสุดวันสุดสัปดาห์นะคะวันศุกร์วันสุดสัปดาห์มื้ออื่นก็สิบ่ได้มาดอกก็สิเอ่อเฮ็ดหยังก็กอกแกกอยู่บ้าน เบิ่งเบิ่งเวลาและโอกาสก่อนบางเทื่อก็อาจจะเข้าไปที่ในตัวเมืองโบรุษนะคะจะไปซื้อข้าวสารเหนียวพี่น้องยายบลกินข้าว ยายบลกินข้าวเจ้าหลายมื้อแล้ว อยากข้าวเหนียวแล้วพี่น้องอยากข้าวเหนียวจำเบะแล้วอยากข้าวเหนียวกับส้มตำกับไอ้ พวกตำทรงตำซั่วอีหยังสินะเอออยากกับป่นกับแก้วจำข้าวเหนียวข้าวเหนียวจำเบะพี่น้องอืมคนอีสานเนาะ ขาดบ่ได้กินหลายจนกาม กินกามบอก ช่วงนี้ยายบล อ้วนขึ้นแล้วพี่น้องอ้วนขึ้นเวลานั่งเวลานั่ง หน้าท้องนี่จะปกแล้วหน้าท้องย่อนแล้วตอนนี้นะหน้าท้องยายบลจะย่อนแล้วแต่บางเทื่อเฮาถ่ายเฮาถ่ายคลิปนี่มุมกล้องอาจจะเฮ็ดให้ อ่าเฮ็ดให้หน้าเฮาตอบหน้าเฮาซูบ แต่จริงๆแล้วน้ำหนักขึ้นแล้วนะคะตอนนี้น้ำหนักขึ้น ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาเป็นกำลังใจให้บนแม้ว่า อ่าบางคลิปบางครั้งยายบลอาจจะเอาเรื่องหนักอกหนักใจเอาเรื่องปัญหามาเว้าสู่ฟัง นะคะบางครั้ง การที่เฮาออกมาเว้าออกมาระบายออกมา อ่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดนะ มาเว้ามาจาสิ่งที่มันอัดอั้นตันใจหรือว่าสิ่งที่อ่าเฮาเจอปัญหามาแล้วเฮาอยากเฮาอยากระบายให้เพื่อนๆได้รับฟังได้รับรู้แล้วก็ต้องการกำลังใจน่ะ เออมันก็ บางเทื่อมันก็บ่สมควรดอกพี่น้องมันก็บ่สมควรเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่ามันเป็นปัญหาของเฮาเว้าไปแล้วก็บ่มีผู้ใดช่วยได้อ่าบางคนก็สิว่าแบบนี้เนาะก็บ่รู้ว่าเอามาเว้าเฮ็ดหยังเรื่องปัญหาเรื่องนี้นั่นแม่นเอามาเว้าได้ก็ไผสิช่วยได้เออมันปัญหาของเจ้าเจ้าต้องแก้เองบางคนก็อาจจะเว้าแบบนี้นะคะแต่ถ้าผู้ใดบ่มักถ้าผู้ใดมีความคิดแบบนี้ก็คือบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนเลื่อนผ่านไปก่อนก็ได้นะคะคลิปใดชอบคลิปใดเออมาเบิ่งแล้วเออมักคลิปนี้ว่ะ อ่าเบิ่งก่อนหน้าเออก็จังเข้ามาเบิ่งนะคะแต่ว่าด้วยด้วยความคิดส่วนตัวของยายบลแล้วนะยายบลจะเป็นคนที่เปิดเผยนะคะเป็นคนที่ไม่ชอบปิดบังอะไรมากมายอันใดพอเว้าสู่ FC ฟังอันใดพอระบายออกมาได้ยายบลก็เว้านะคะพี่น้องก็เว้าก็โดยที่เฮาเว้าไปเฮาก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดจังซี่นะเฮาก็ต้องการกำลังใจต้องการคำแนะนำที่ดีต้องการพลังบวกนั่นล่ะพี่น้องเมื่อวานนี่คลิปเมื่อวานนี่ที่ยายบลเว้าไปเนี่ยอ่ายายบลก็บ่ได้บ่ได้ ซีเรียสเครียดอีหยังมากมายเด้ก็บ่ได้เครียดให้ FC เด้แต่ว่ายายบลก็เน้นเฉพาะนะคะก็จะเน้นเฉพาะ เม่นนั่นคนนั่นที่เขาเขามามีความคิดที่ต่างต่างเพื่อนแล้วก็คือมันก็มีล่ะพี่น้องเนาะเพราะเพราะว่าคนเฮามันก็นานาจิตตังร้อยพ่อพันแม่แต่ว่าเจ้าคิด แตกต่างหมู่หลายแล้วก็ เอ่อความคิดของเจ้าน่ะมันเหมือนกับว่า เขามาเว้า เขาเอิ้นว่าจั่งใดมันบ่มันบ่มันอ่านแล้วมันบ่ดูดีมันบ่หยังเลยอะเหมือนกับว่าดูถูกเราเหมือนกับว่าอยากสอนเราแต่กลายเป็นว่าสอนโง่อวดโง่ตัวเองล่ะหลายกว่าล่ะพี่น้อง แล้วคนที่มันคนที่ว่าบ่ชอบเฮาเนี่ยแม่นเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าก็บ่ชอบเฮาดอกพี่น้องบ่ชอบเฮาแม่นเฮาสิเฮ็ดดีปานใดเขาเจ้าก็บ่ชอบเพราะว่าแต่ละเม้น คนที่บ่ชอบเฮาน่ะแต่ละเม้นที่เข้ามาเนี่ยก็จะเม้นไปแนวแนวทางที่ลบ เวลาเฮาโต้ตอบกลับแน่ ก็มาว่าเฮามีปมอ่าก็เข้าไปอ่านมันก็โลดพี่น้องที่เขาตอบตอบโต้เม้น ยายบลมาน่ะ ก็มาว่าเฮามีปม ถึงมองถึงมองเม้นของคนอื่น เป็นลบอ่า ยายน่ะมีปมยายเฒ่าแล้วยายมีปม ยายมองเม้นของคนอื่นไปในแง่ลบ พี่น้อง ยายบลน่ะด้วย ด้วยวัยวุฒินะคะวัยวุฒิก็คือเฮาเฒ่าแล้วเนาะ เฮามีความคิดแยกแยะแล้วก็อ่านแล้ววิเคราะห์วินิจฉัยวิจัยออกนะคะว่าเม่นน่ะ มันอยู่ในเชิงบวกหรือเชิงลบพี่น้องว่า อ่า คลิปของเมื่อวานนี่เนาะอันนี้คือบ่แม่นยายบลบ่ได้มาออกตัวแก้ต่างร้อนกินปูนฮ้อนท้องพี่น้องมันแม่นมันแม่นความอีหลีมันแม่นความยายบลว่าอีหลีเพราะว่ายายบล นำเสนอคลิปนั้นไปนะคะ พอยายบลอัปโหลดเผยเผยแพร่ไปก็ยังบ่ทันมีผู้ใดเข้ามาเม่นดอก มีแกเข้ามาเป็นเม่นแรกเลยแล้วก็มาติติงยายบลเลยมาสอนยายบลเลยว่า ไร้มารยาทบ่มีมารยาทแย่มาก เหมือนกับว่าคือเฮาไปละลาบละล้วง ถ่ายคลิปน่ะ ถ่ายในในบ้านเขาน่ะ โดยที่บ่ขออนุญาต ไปละลาบละล้วงถ่ายของเขาทุกมุม ทุกซอกทุกมุม เออเฮ็ดแบบนี้มารยาทแย่มากอย่าหาเฮ็ดอย่าหาทำอีกเด้อสอนเฮาพี่น้องยายบลก็เลยเอ้ยยายบลก็เลยเอออันหยังวะเออยายบลก็ว่าอิหยังวะ กูคือจังเว้า ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่ามาเห็น มาเห็นอ่าสิ่งแปลกๆมาเห็นของสวยๆงามๆเจอเจ้าของบ้านที่ใจดี เออ ให้ทายพาเฮาไปทายยายบลเว้าให้ฟังยายบลกะขอแม้แต่เว้าอยู่ในคลิป ยายบลก็เว้ากับเลากับเจ้าของบ้านพ่อใหญ่กับเลาก็เว้ากับเจ้าของบ้านก็คือมีหยังก็คือคุยกันแล้วเพิ่นก็แนะนำนู่นนี่นั่นก็เอออธิบายอันไหนเป็นอันสี่อันสี่เป็นอันสี่ บัดนี้ยายบลก็ถ่ายของยายบลไปก็คือขอกันแล้วเออฉันสนใจฉันอยากถ่ายอ่าฉัน มีช่อง YouTube มี channel เป็นของตัวเองแล้วฉันอยากถ่ายให้เพื่อนฉันได้เบิ่งเพื่อนฉันก็ชอบเบิ่ง เนี่ยก็คือยายบลเว้าแล้วว่าโอเคบ่เป็นหยังถ่ายเลย อืมเฮาก็ขอบคุณเพิ่น thank you อ่า เรียบร้อยแล้วเฮาก็ย่างหาถ่ายแล้วก็พาไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เฮาเราก็ไปเอาเตาเอาหยังออกมาให้เบิ่งพี่น้องเราเป็นหยังจังค่อย อ่าบ่ฟังหน้าฟังหลังเม่นเข้ามาได้ว่ายายบลบ่แม่นด่าดอกเหมือนกับว่าสอนแหละสอนในในการมีมารยาทยายบลบ่มีมารยาทตรงใด ยายบลละลาบละล้วงตรงใด อืม เฮาเฒ่าปานนี้แล้วเฮาก็ย่อมรู้แม่นบ่พี่น้องว่าเรายายบลน่ะเฮ็ดคลิปมาหลายคลิปแล้ว เฮ็ดคลิปมาหลายปีแล้วจนเป็นพันๆคลิปยายบลก็บ่เคยไปถูกฟ้องร้องเรื่องละเมิดสิทธิ เออก้าวล้ำ ก้าวก่ายเรื่อง สิทธิส่วนบุคคลนู่นนี่นั่น ยายบลก็บ่เคยเพราะว่าถ้าเฮ็ดถ้าเฮาบ่รู้หลักการอีหลีถ้าเฮาบ่มีมารยาทอีหลีเฮาบ่รู้ข้อกฎหมายตรงนี้ เชื่อเลยว่าเฮ็ดคลิปมาฮอด สามสี่ ปีนี่ไปหาถ่ายทั่วทีปทั่วแดนนี่ บ่ว่าแต่ฝรั่งบ่ว่าแต่คนยุโรป คนไทยเขาก็เขาก็เอาผิดเฮาได้คือกันพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดผิดกฎละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของเขาละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขาหรือเอาเรื่องเล่าหรือเอาหน้าเอาตาเอาอีหยังของเขาไปเผยแพร่ประจานนู่นนี่นั่นใช่โดนแน่นอนนะคะเจ้าสิเป็นยูทูบเบอร์ระดับใดหรือเจ้าสิเป็นคนจังใดก็สร้าง เจ้าต้องโดนแน่นอนนะคะยายบลก็รู้อยู่แล้วเราน่ะรู้ซ้ำใดเอา อืมเม่นเข้ามาเถียงเฮา ว่ายายน่ะมีปม แก่เกินที่จะสอนว่า เออบ่ได้เสือกที่อยากจะมาสอนบ่ได้อยากจะเสือกเขามาสอน ยายแก่เกินที่จะสอนว่าให้ยายบลน่ะ ไปเรียนรู้การ วัฒนธรรมของคนยุโรป ให้ไปศึกษาเรียนรู้ วัฒนธรรมของคนยุโรปก็เหมือนกับว่ายายบลบ่รู้บ่รู้หยังเลยในการ ดำรงชีวิตของคนยุโรปวัฒนธรรมก็เป็นยังไงการเป็นอยู่เป็นยังไงใช่ยายบลรู้ฝรั่งคนยุโรป หรือคนใดก็แล้วแต่แหละเขาก็มีความเป็นส่วนตัวของเขาเหมือนกันแต่คนยุโรปพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะมีความเป็นส่วนตัวสูงแค่นั้นเองเขาจะไม่ให้ใครไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเขานอกจากเขาจะเต็มใจยายบลรู้เพราะว่ายายบลก็อยู่กับฝรั่งมามาดะโดนแล้วเออหั่นล่ะเราเป็นหยังก็ยังจะต้องเข้ามาแบบ บ่ฟังหน้าฟังหลังมาว่ายายบลอุ้ยยายบลแคป ยายบลแคปเม่นนั่นให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำเลยว่ายายบลผิดตรงไหนคือเขามาสอนมาว่ายายบลไร้มารยาทเสียมารยาทแบบนั้นอย่าหาทำอย่าหาเฮ็ดโอ้ย เสียมเสียเลยยายบลนี่เสียหมาเลยพี่น้อง ยายบลเสียหมาเลยก็เลยเฮ็ดให้ยายบลน่ะอยากเอาอ่าคำเนี่ย เม่นแบบเนี้ย มาให้ FC เบิ่งว่าเป็นหยังเราบ่ได้มีแต่เม่นนี่เม่นเดียวเออบ่ได้มีแต่เม่นนี่เม่นเดียว เม่นคลิปอื่นๆอื่นๆแล้วก็เขามาแซะอยู่เรื่อย ขนาดยายบล อ่ะขอโทษขออภัยในความบ่สุภาพแล้วยังมาเม่นซ้ำเติมอีกว่ารู้ว่าบ่สุภาพก็ยังเอามาเฮ็ดอีกงึด แล้วก็ว่าอืมเหมือนกับว่าอยากซ้ำเติมเราแท้ที่ว่าไม่เป็นไรหรอกยายเออบ่เป็นหยังดอกยาย ก็บ่ได้น่าเกลียดหรือว่าถือกันว่าเป็นกันเองนู่นเนี่ยก็ว่าไปเป็นหยังยังมาซ้ำเติมให้อีกเออเฮาขอโทษขออภัยแล้วนะเออเฮาก็บ่ได้น่าเกลียดอีหยังมากมายแต่เฮาก็ฮู้ว่ามันบ่สุภาพในระดับหนึ่งล่ะเฮาจังเฮาจังมาขอขอ ขอโทษออกตัวไว้แม่นบ่พี่น้องพอเห็นเฮาออกตัวไว้ยังมาซ้ำเติมเฮาอีกโอ้คนแบบนี้แย่มากๆแล้วยายบลจะกินข้าวกันพี่น้องตอนนี้สามโมงสี่โมงเช้าแล้วยายบลบ่ได้กินข้าวเช้ามื้อเช้ากินขนมปังอ่าแผ่นหนึ่งอันทาแยม ทาแยมสตรอเบอรี่นั่นล่ะพ่อใหญ่เราก็กินของเราแล้วก็แต่งมา บัดนี้ยายบลก็เลยจะกินข้าวซะก่อนพี่น้องกินข้าวเช้าก่อนสิกินได้หยังกินมื้อนี้ยายบลยำปลากระป๋องนะคะยำปลากระป๋องแล้วก็ลวกผักขมนั่นล่ะนะคะลวกผักขมฝรั่งเพราะว่าผักขมนี่อยู่ข้างบ้านยายบลนี่อยู่สวนน่ะหลายแฮงพี่น้องหลายแฮงกำลังกำลังสิตูมดอกอีกจักหน่อยก็คาดว่าคือสิบ่ได้กินมันแล้วล่ะอืมมันสิแก่มันสิเป็นดอกก่อนก็เลยต้องกินซะก่อนนะคะตอนนี้หมู่บ้านนี่งามงามพี่น้อง หมู่บ้านนี่งามแต่ว่ายายบลถ่ายหลายก็สิ ถ่ายให้เบิ่งหลายก็สิพากันเบื่อเนาะดอกไม้ดอกไหลเขาเจ้า ก็จัดงามจัดหยังคือเก่าล่ะเออมันก็เป็น ก็บ่รู้ล่ะมันเป็น อ่าประเพณีธรรมเนียมของเขาเจ้าบ่เขาเจ้าจัดบ้านจัดสวนจัดนั่นจัดนี่ได้สวยงามนะพี่น้อง ยายบลมักแต่ว่าสิถ่ายให้เบิ่งหลายก็ย้านเบื่อยอดวิวก็บ่ได้ดอกพี่น้องถ่ายตั้งแต่อันวิวธรรมชาติบ้านเมืองหลายก็ได้ก็จักสิเอาอันใดมาให้เบิ่งเนาะเฮามาจังซี่เฮาก็อยู่กับแบบนี้นะพี่น้องคนมักก็เบิ่งบ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะพี่น้องอ่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆบ๊ายบายจ้า